A few moments later.
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Creamer streams games เองค่ะ วันนี้นะคะทุกคนเราจะพาทุกคนเนี่ยมาแต่งบ้านเป็นบ้านอ่าแบบปีใหม่นะทุกคนไปดูค่ะ นี่นะคะก็จะมีเป็นพวก อันนี้นะคะ อันนี้คือที่ถ่ายรูปแล้วก็ลำโพงและแล้วก็แก้วไวน์นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพลุนะคะพลุอ่ะจะมีสองอันนะคะ แล้วก็มีที่แบบว่า เอ่อปั๊มเอ่อลูกโป่งนะคะ แล้วก็มีที่ฉีดสเปซฉีดสีผมค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพรมนะคะ เอาไว้เต้นนะจ๊ะทุกคน เราไม่แน่ใจตั้งไว้ตรงไหนดี ตั้งไว้ตรงนี้ละกันไหมหรือว่าตั้งไว้ตรงนี้ก็ไม่ได้ ตรงนี้ก็ไม่ได้ หรือว่าเอาไว้ตรงนี้ดี ตรงนี้ดีกว่านะทุกคนนี่เห็นไหม ตรงนี้ก็น่าจะได้ค่ะ แล้วก็เราเนี่ยจะมา เอ่อ ก็จะมีน้ำนะคะ น้ำองุ่นเขียว ไวน์น้ำองุ่นเขียวอะไรอย่างงี้นะคะ ก็จะมีหลายๆน้ำเลยค่ะ นี่ค่ะ น้ำองุ่นเขียว แล้วก็ เอ่อ อันนี้นะคะ เอาไว้ตกแต่งนะทุกคน พลุค่ะ แบบนี้เลย น่ารักมาก แล้วก็สวยด้วย แล้วก็ต่อไปนะคะก็จะเป็นอันนี้นะคะ ก็จะเป็นพลุอีกอันหนึ่งนะทุกคน แล้วก็มีลูกโป่งด้วยค่ะ แล้วก็มีน้ำแอปเปิลนะคะไวน์ไวน์แอปเปิลนะคะ แล้วก็มีไวน์อะไรก็ไม่รู้อะไม่รู้จัก แล้วก็มีกรรไกรค่ะ กรรไกรสีทอง แล้วก็สีเงินนะคะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นอ่าที่แบบเนี้ยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดูนะทุกคนก็จะ ประมาณนี้เลยนะคะ จะอันนี้เลยค่ะ นี่ มีหลายอันมากๆเลยแล้วเราก็ชอบด้วยค่ะทุกคน วันนี้คลิปยาวค่ะ เพราะว่าเราต้องตกแต่งบ้านนะคะ ให้สวยที่สุดเลย
Wow.
แล้วเรานะคะก็จะ ถืออันนี้นะคะกับอันนี้สีทองดำแล้วก็สีทองขาวนะคะ เอามาตกแต่งตรงนี้ค่ะทุกคน เวลาเราจัดงานปาร์ตี้ปีใหม่นะคะ ก็จะได้ใช้นะจ๊ะทุกคน แล้วก็อันนี้ด้วยมีอยู่สี่อันค่ะ หรือว่าสี่แบบนั่นเองค่ะ แต่ละแบบนี้ไม่เหมือนกันเลยนะคะ ทุกคนสุดยอดไปเลยค่ะ แล้วก็อันต่อไปนะทุกคน ก็จะมีชุดเราด้วยนะ สีทองแล้วก็สีเงินค่ะ สุดยอดไปเลยค่ะ มีชุดผู้ชาย ชุดผู้หญิงและก็อื่นๆด้วยนะคะ โอเค เราจะมาจัดของเข้าที่ก่อนนะคะ ของเยอะไม่ไหว ตอนนี้ไม่มีที่ไว้แล้วค่ะทุกคน ของเยอะมาก นี่ พลุนี้สวยสุดค่ะ ชอบสุดๆ ก็อันนี้นะคะ เราก็จะเอาสองอันนี้เนี่ยไปตั้งที่สระว่ายน้ำของเราค่ะ อ่ะ แต่ขอจัดตรงนี้แป๊บหนึ่งนะจ๊ะทุกคน แล้วเราก็จะมาตั้งที่ว่าถ่ายรูปไว้เอ่อตรงนี้นะคะ นี่ไงสวยไหมเอ่ยทุกคนดูสิ น่ารักมากแล้วก็สวยแบบสวยสุดๆไปเลยชอบสุดๆ แล้วก็เอาไอ้พวกนี้นะคะมาตกแต่ง โอเคแล้วก็เดี๋ยวเราเอาสองอย่างนี้นะคะ ไปตกแต่งที่สระว่ายน้ำกันค่ะ ลำโพงเนี่ยเราจะตั้งไว้ตรงนี้ค่ะ ส่วนอีกอันนึงเราจะตั้งไว้ขอบสระค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปตกแต่งอย่างอื่นกันบ้างดีกว่าค่ะ โอเค แล้วก็เราจะมาเอาอันนี้นะคะ มาตกแต่งแบบตรงไหนดีก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ เพราะเรายังคิดไม่ออกนะคะ เอาไว้ตกแต่งตอนหลังๆละกันนะจ๊ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นพลุนะคะ สุดยอดไปเลยสวยด้วยนะ ชอบพลุอีกอันหนึ่งมากกว่าค่ะ พลุนี้ก็สวยนะ ไม่ได้บอกว่าไม่สวย สวยมากๆ นะคะทุกคนแล้วเราก็จะมาตัดให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ ก็เป็นแบบนี้เลยค่ะทุกคน สวยนะ เราชอบดีค่ะ เอาไว้ตกแต่งได้นะคะ อันนี้เนี่ยถามว่าคริสต์มาสกับของขวัญปีใหม่ที่เขาให้มาฟรีๆในเกม Avatar World เนี่ย อันไหนเยอะกว่ากันเราขอเลือกคริสต์มาสค่ะ เพราะว่าคริสต์มาสนี่เยอะที่สุดเลยนะทุกคน ปีใหม่ไม่ได้บอกไม่ไม่เยอะนะคะ เยอะเหมือนกันเลยนะคะ แล้วเราก็จะเอาอันนี้นะคะมาตกแต่งตรงนี้ค่ะ ให้กับพ่อบ้านนะคะทุกคน ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็อันต่อไปนะคะ ที่เราจะตกแต่งเนี่ย ก็คือ อืม ลูกโป่งนะทุกคน เราก็จะมาเป่าลูกโป่ง แล้วก็มาตกแต่งแถวหลังบ้านนะคะ อ่า ตกแต่งตรงนี้ แล้วก็ตกแต่งอีกอันหนึ่งตรงนี้นะคะ นี่ค่ะทุกคน สวยมากๆเลยค่ะ ลูกโป่งเนี่ยมีหลายสีมากๆเลยนะคะ ไม่ใช่มีแค่สีขาวกับสีทองค่ะ มีสีดำด้วยนะ สุดยอดไปเลย ส่วนพลุสองอันนี้นะคะ เราจะไว้ที่สระว่ายน้ำค่ะ ข้างๆเก้าอี้ทั้งสองเก้าอี้เลยค่ะ
Wow.
นี่ แบบนี้เลยนะคะ บอกไว้เลยว่าสุดยอด โอเค เรานะคะก็จะมา เอ่อ อะไรแล้วนะ อื มตัดตรงนี้สักหน่อยเพราะว่ารู้สึกเหมือนแบบ อะไรต่างๆเนี่ยมันมันว่างๆนะคะ ก็เลยว่าจะมาตกแต่งให้เยอะกว่านี้ แล้วก็มีสีขาวสีเทาสีทองแล้วก็สีดำนะคะลูกโป่งเนี่ย โอเคเราจะตัดเป็นแบบนี้สองอันนะคะทุกคน เพราะว่าที่บ้านของเราว่างเปล่ามากๆเหมือนไม่ได้แต่งอะไรเลยค่ะ แต่งได้แค่นิดๆหน่อยๆก็เลยว่าจะเอาอันนี้มาแต่งให้เยอะๆไปเลยนะคะ อันนี้เนี่ยเราจะแต่งตรงนี้นะคะ แล้วก็ ตรงไหนคะ ตรงนี้แล้วกันนะคะ โอเคที่ห้องครัวค่ะ ประมาณนี้เลย นี่นะคะทุกคนงานปีใหม่ของเราเนี่ยสามารถเต้นได้ด้วยเปิดเพลงได้ด้วยค่ะทุกคน แล้วก็เต้นแบบสุดกำลังเลยค่ะ โอเคเดี๋ยวเราจะมา ทำลูกโป่งนี่ไงค่ะทุกคนลูกโป่งสีดำของเรานะคะ โอเค เรานะคะจะตกแต่งหลังบ้านเอ้ย ห้องครัวนะคะ หลังบ้านห้องครัวนะคะ เอาไปทีละอย่างนะคะทุกคนเพราะเราก็ ไม่ แบบ เอาไปทีละอย่างนะคะ เดี๋ยวมันจะแบบ เร็วเกินไปอะไรอย่างนี้ ไม่ใช่สิ <laughs> ถูกแล้ว แล้วก็เรานะคะจะมา นี่ลูกโป่งสีดำนะทุกคนเราว่าเราอยากไปตกแต่งหน้าบ้านบ้างนะ แต่ว่าเราต้องตกแต่งหลังบ้านและห้องครัวเสร็จก่อนนะจ๊ะทุกคนไปทีละขั้นตอนไม่ต้องรีบ โอเค สีทองเนี่ยเราจะไว้หน้าบ้านนะคะทุกคนดูสิสวยมากๆเลยนะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะเอาลูกโป่งแล้วก็ที่ปั๊มลมลูกโป่งเนี่ยไปไว้หน้าบ้านนะคะ เอ้ยไม่ใช่ไปไว้ที่ สระว่ายน้ำค่ะ อ่ะไว้ตรงนี้ก่อน เราจะมา อันต่อไปนะคะ เราจะมาตกแต่งห้องนั่งเล่นของเรากันดีกว่าค่ะ ห้องนั่งเล่นเนี่ยนะคะ เราก็จะตกแต่งเป็นแบบนี้เลยนะทุกคน แล้วก็มีลูกโป่งสีดำด้วยนะคะ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็มีลูกโป่งสีทองด้วยค่ะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคน สุดยอดไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูแต่ง ตกแต่งตรงนี้ก่อนดีกว่าค่ะ โอเค ตกแต่งให้หมดก่อนแล้วค่อยไปตกแต่งที่สระว่ายน้ำของเรากันเลยนะคะทุกคน โอเค แล้วก็ตกแต่งเป็นสีลูกโป่งสีดำด้วยนะคะทุกคน นี่ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปตกแต่งที่สระว่ายน้ำกันบ้างดีกว่าค่ะทุกคน แต่ก่อนไปค่ะ เราก็ต้องขออนุญาตนะคะทำลูกโป่งอีกอันนึงดีกว่าค่ะ อืม ตรงนี้นะคะ โอเค ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็จะมีอ่าพรมนะคะ เอาไว้เต้นด้วยค่ะทุกคน สุดยอดไปเลย งานปีใหม่นี้นะคะ ก็ต้องขอทุกคนมีความสุขมากๆเลยนะคะ โอเค เรามาตกแต่งกันต่อดีกว่าค่ะ ก็จะตกแต่งเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีเป็นลูกโป่งสีขาว แบบนี้เลยค่ะ เอ้ยไม่ใช่สีขาวค่ะ สีเทาแล้วก็สีขาวนะคะ แล้วก็สีดำค่ะ แล้วก็สีทองนะคะ เราชอบสีทองที่สุด แบบ ที่สุด ของเราเลยค่ะ The best ของเราเลย ชอบที่สุด ชอบแบบไม่ไหวเลยอะ ชอบมากๆ อย่างต่อไปค่ะทุกคน เราจะตกแต่งเป็นอืม อันนี้นะคะทุกคน เราไม่รู้นะคะว่าจะตกแต่งตรงไหนดี เราก็เลยว่าเอิม มันเป็นแว่นตา อืม เพิ่งรู้ว่ามันเป็นแว่นตานึกว่ามันเป็นเทียนค่ะ สุดยอดไหม นึกว่าเป็นเทียน โอเค เรามาตกแต่งตรงนี้กันดีกว่าค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ ตกแต่งตรงนี้มันก็ไม่สวยอีกอะเซตกแต่งตรงไหนดีอะ ตกแต่ง อ๋อนี่ไงเราใส่แว่นได้แล้วค่ะทุกคนเป็นไง ตลกเหมือนกันนะคะเนี่ย แล้วเราก็จะเอา สองพันยี่สิบสี่ มาตั้งบนโต๊ะตรงนี้เลยค่ะ รอบนี้อาจจะแต่งแต่งไม่สวยเท่าไหร่นะทุกคน แต่สำหรับทุกคนเนี่ยไม่แน่ใจว่าสวยไหมนะ แต่สำหรับเราคือคิดว่าสวยแล้วนะคะทุกคน เราจะมีหยิบแก้วไวน์แล้วก็เทน้ำองุ่นเขียวนะคะ แล้วก็มาเต้นกับเพื่อนของเรากันดีกว่าค่ะ เพื่อนคนนี้นะคะชื่อว่า ลิลลี่จ้า ก็จะเต้นแบบ สุดกำลังประมาณนี้เลยจ้ะ โอเคทุกคน ชอบถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะ งานเริ่มขึ้นแล้วค่ะ สองพันยี่สิบสี่ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง วู้ฮู้ สนุกสุดๆไปเลยค่ะทุกคน สองพันยี่สิบสี่ เราก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกันมากๆเลยนะคะ แล้วก็เจอแต่สิ่งดีๆเข้ามานะจ๊ะทุกคน ก็จะประมาณนี้เลยค่ะทุกคน ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ ถ้ากดแล้วเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายจ้า